วิธีการเทรดหุ้นที่มีความเสี่ยงน้อย และเทรดได้กำไรตลอดชีวิต การเทรดหุ้นที่ไม่ต้องเสี่ยงมากคือ เราจะต้องลงล็อตที่น้อยๆ โดยอัตราส่วนควรอยู่ที่ หนึ่งร้อย ต่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือเพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปอีกในระดับปานกลางคือ ห้าสิบ ต่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าคิดเป็นคณิตคือ เอาเงินทั้งหมดในพอร์ตที่เรามีมาหารด้วย หมื่น ก็จะได้ล็อตที่เราควรจะลงออเดอร์ ตัวอย่างเช่น เรามีเงิน ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เราจะต้องเอา ห้าร้อย มาหารด้วย หมื่น จึงจะได้ล็อตที่เราควรจะลงออเดอร์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จากนั้นเราก็จะแบ่งล็อตออกเป็นส่วนย่อยๆ คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จำนวน ห้า ออเดอร์ เราจะวางห่างๆกัน สมมุติว่าเราซื้อ buy แต่มันผิดทางมันดันลงมา ให้เราซื้อ buy ซ้ำอีกเมื่อราคามันลงแต่ควรวางระยะที่พอสมควรหรือห่างๆ กลยุทธ์ในการเทรดแบบนี้ จะต้องเป็นคู่เงินที่เป็นทิศทางเดียว คือหมายความว่า เทรนด์มันเป็นขาขึ้น วิธีการดูเทรนด์ไม่ยาก ให้ดู time frame ใหญ่ คือ time frame เดือน ยกตัวอย่างเช่น คู่สกุลเงิน ซี เอช เอฟ เจ พี วาย คู่เงิน ซี เอช เอฟ เจ พี วาย คู่นี้จะเห็นได้ว่าปี สองพันสิบ ราคาอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสองศูนย์ศูนย์ แต่ปัจจุบันณวันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คู่เงิน เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หรือเรียกว่าทองคำ คู่นี้จะเห็นได้ว่าปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ศูนย์ แต่ปัจจุบันณวันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบจุดสี่ศูนย์ศูนย์ ทองคำ สิ่งสำคัญคือ อย่าพยายามหาจุดกลับตัว เพราะมันเป็น time frame ใหญ่ ซึ่งไม่มีโอกาสจะกลับตัวได้ยาก ถ้าเทรดสั้นควรออกให้ทัน และต้องข่มใจตัดขาดทุน ส่วนมากผมจะเล่นสกุลเงิน ซี เอช เอฟ เพราะค่าเงินตัวนี้แข็งตลอดเวลา รองลงมาเป็น ยู เอส ดี ส่วนทองคำก็เป็นเทรนขึ้นอย่างเดียว แต่ทองคำต้องจัดการกับล็อตที่น้อยๆ เพราะขยับนิดเดียวก็เยอะแล้ว หากเงินในพอร์ตน้อยไม่ควรเล่น ถ้าเล่นควรใช้ล็อตต่ำๆ ในการเริ่มเทรดสำหรับมือใหม่ ควรเริ่มจากบัญชีเซนก่อน เพราะจะมีรายย่อยของเงินเล็กๆ เช่น หนึ่งร้อย เซนเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เราเอาเงินเข้าสัก สิบ เหรียญลองดูก่อน ในบัญชีเซน สิบ ดอลลาร์สหรัฐคือ หนึ่งพัน เซน เมื่อลงเงินเข้าบัญชีเทรดแล้วควรแบ่งเป็นรายย่อยคือ เอา หนึ่งพัน มาหารด้วย หมื่น จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง และแบ่งเป็น สิบ ออเดอร์ คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จำนวน สิบ ไม้ คือ สิบ ออเดอร์ เมื่อเราได้กำไรโดยรวมๆ ให้เราปิดทำกำไร ยกตัวอย่างเช่น ออเดอร์แรกติดลบ สาม ออเดอร์ที่ สอง ได้กำไร สิบ โดยรวมแล้วเราได้กำไร คือเอา สิบ มาลบด้วย สาม ก็จะได้กำไร เจ็ด โดยการสะสมไปทีละนิดๆ ปั้นพอร์ตให้เติบโตได้